ปิดครับผมนะครับปิดเหรียญแจกทานหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับพระเกจิชื่อดังลูกศิษย์ลูกหาทั่วฟ้าแผ่นดินไทยนะครับ เหรียญแจกทานปีสองห้าสี่สองครับวัดตะโกนะครับเป็นพระที่แท้ทันแล้วก็เหมือนมีชีวิตครับน่าใช้มากนะครับรายการนี้ไปอยู่ระยองนะครับขอบารมีหลวงพ่อรวยวัดตะโกคุ้มครองท่านผู้ชมคุ้มครองข้าพเจ้าที่อัดคลิปคุ้มครองผู้ที่ติดตามเพจผมทุกท่านคุ้มครองท่านที่เช่าพระองค์นี้ไปนะครับรวมทั้งกัลยาณมิตรทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้รวยรวยล้านล้านนะครับบารมีหลวงพ่อรวยวัดตะโกโปรดคุ้มครองด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆเวลาผมทำคลิปคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครไม่แน่นะครับอาจจะเจอพระที่ท่านต้องการอาจจะเจอพระที่ท่านตามหาอาจจะเจอพระที่ท้องถิ่นท่านมีนะครับโอเคนะครับผมส่งตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับรายการนี้แท้ดูง่ายไปอยู่ที่จังหวัดระยองครับ ขอบพระคุณมากครับ